อ่ะ สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพา มากิน อ่าส้ม นะ รสชาติที่มันแปลกๆเนาะแซ่บเพื่อน เคยกินบ่ ที่พริกเกลือพริกเกลือ พริกเกลือ เนี่ย ตัวกิน ของแซ่บ เราจะพากินให้เบิ่ง เอา ตัวนี้เนาะนี่ตัวนี้ อืม อืม รสชาติจะออกเปรี้ยวๆ บ่ขมเด้ผู้ใด บ่เคยกินลองกินเบิ่งเด้อ อืม ตัวแก่นี่ ตัวแก่นี่สิขมกว่าตัวแก่นี่เอ้ยตัวแก่นี่สิแซ่บกว่าสิออกส้มกว่า ตัวอ่อนนี่สิออกเป็นเลือกๆ แซ่บ จะออกเปรี้ยวๆหน่อยเป็นยาพร้อมเด้อเนี่ย ลองกินบ้าง แซ่บดีกัน เขาเอิ้นอิหยังล่ะกะปองเพ็ชร ไม้ทะเลทรายทนละทนแล้ง สามารถกินได้ แซ่บครับเอามาทำอาหารก็ได้เมนู แกงคั่ว แกงคั่วแกงส้ม เอามาย่าง กินกับน้ำพริกก็ได้แซ่บๆกินกับน้ำพริกกะปิ กับลาบยังไงเบิด นี่เมนู หลายๆเมนูให้ได้กินนะ ตัวแก่นี่แห้งแซ่บตัวแก่ แกงคั่ว ส้มน้ำขลุกขลิกเนี่ย หมูสามชั้นเนื้อติดมันได้เบิด บ่ได้บ่มีกับปลูกไว้หน้าบ้านลองเบิ่งเด้อลองกินเบิ่งแล้วก็สิเขาสิมีมีต้นใหญ่ๆขึ้นเขาสิมีดอก มีดอกพี่น้องดอกอ่า ออกมาเป็นช่อออกหาลางพันธุ์ก็สิเป็นสี สีเหลืองหาลางพันธุ์ก็สิเป็นสี ส้มหาลางพันธุ์ก็ออกเป็นสีแดง คล้ายแก้วมังกรเป๊ะ ลูกของเพิ่น กินความหวานมันก็ คือกันกับแก้วมังกรล่ะ เนี่ยไม้สายพันธุ์เนี่ย มีประโยชน์ ต่อสุขภาพร่างกาย บ่ต้องการปุ๋ย บ่ต้องการปุ๋ยเคมี ไม้ประดับพันธุ์นี้สามารถกินได้ นะพี่น้อง นี่ เขาบ่ต้องการปุ๋ยเคมีบ่ต้องการหยังปลูกที่มันแห้งแล้งเขาก็อยู่ได้ของเขา อืมบ่บ่ต้องการที่ชื้นไม้ตัวนี้เนาะพี่น้องอ่ะซ้ำนี่ล่ะ บ๊ายบาย